สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Song ค่ะ วันนี้นะคะสองจะมาแคะกระปุกค่ะทุกคน นี่ก็คือหน้าตากระปุกออมสินของสองแล้วก็ของคุณสามีนะคะที่เราช่วยกันหยอดกระปุกกันมานะคะ วันนี้ก็เต็มหมดแล้วทุกตัว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ค่ะ
อันนี้เราหยอดกันไว้ตั้งแต่ ยังไม่ ยังไม่มีโควิดนะทุกคน แล้วก็จะเป็นเหรียญนะคะ จะไม่มีแบงค์ มีแต่เหรียญ แบบว่าค่อยๆหยอดมาเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งอะไร อ่าโอเค อันนี้กระปุกแรก สตรอเบอรี่ ทุกคนสตรอเบอรี่อันนี้นะคะ ได้ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า บาท
อันที่สองนะ เราจะแคะน้องหมาอันนี้ นะคะ น้องหมาตัวนี้เย้ เราจะมาดูว่าน้องหมาได้เท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นขอขยับ สมาชิกเราก่อน
พอแล้วพอแล้วขยับเลย
มันแน่นมากเลยนะระวังบาด บุ้ม ว้าว ก็คือมีแบงค์เดียวนั่นเองนะทุกคน มันติดอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนับน้องหมากันนะคะว่าน้องหมาเนี่ยจะได้เป็นเงินเท่าไหร่ สองสี่หกแปดสิบโอเค หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ค่ะทุกคนก็สรุปว่าน้องหมาของเรานะคะ รวมแล้วได้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์จากการคิดคำนวณของเรา อันนี้เงินจากของน้องหมา แน่จ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ แกะนะแคะกระปุกน้องตัวถัดไปกันนะคะ โอ้ แกะง่าย นึกว่าจะแกะยากทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องแพะจะได้กี่บาท อันนี้ก็คือเป็นเหรียญบาทกับเหรียญสองบาทล้วนๆเลยนะทุกคน คือเหรียญห้าบาทน้อยมาก ส่วนเหรียญสิบไม่มีเลย อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ นู่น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 กับป๊าป๊าหน่อยเห็นไหม
แดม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 
สวัสดีค่ะ วันนี้นะจะเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่สองจะมาแคะกระปุกต่อเมื่อวานนี้นะคะ แคะยังไม่เสร็จเลยก็คือนับเจ้าแพะนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าต้องไปทำกับข้าวให้เจ้าตัวเล็กกินนะคะ แล้วก็ทำภารกิจต่างๆของคุณลูกนะ ก็กว่าจะเสร็จก็มืดค่ำแล้วนะคะ ตัวเล็กก็ต้องนอนเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อนะคะ แต่ว่านับต่อจนเสร็จเนาะ สรุปว่าเมื่อวานเจ้าตัวนี้ของเรานะคะ เจ้าตัวนี้ของเราได้ไปทั้งหมด แปดร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ก็จะเป็นเหรียญบาท เหรียญสองบาท แล้วก็เหรียญห้า ประมาณร้อย เหรียญห้าเนี่ยร้อยสามสิบ แค่นั้นทุกคน เหรียญสิบไม่มีเลยนะคะ สำหรับแพะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะแกะต่อเลยนะคะ เราจะแคะต่อเลย เดี๋ยววันนี้จะเป็นตัวไหนดีนะ มีควายเขายาวกับควายเขาสั้น
ไปขอสั้น
ควายเขาสั้นตัวนี้นะ อ่ะโอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์เหรียญตรงนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มีที่ตั้งแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเคลียร์เหรียญบาทออกก่อนนะคะ อ่ะตัวต่อไปเราจะแกะตัวนี้ น้องควาย น่ารักไหมนะคะ เรามีน้องควายเขาสั้นนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะแกะน้องควายเขายาวตัวนี้นะคะ แต่เราแกะตัวนี้ก่อนนะ มาดูกันว่าตัวนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือหยอดกันมาตั้งแต่ยังไม่ท้องอ่ะทุกคน ยังไม่มีลูกอ่ะ ตอนนี้ก็คือน้องมิวก็คือลูกสาวได้เก้าเดือนแล้วอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็นับเจ้าควายเขาสั้นตัวนี้ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะได้เป็นจำนวนเงินกี่บาทอ่า นะคะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทเย้ โอเคเดี๋ยวเราจะนับตัวถัดไปกันเลย มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าเจ้าควายตัวนี้นั้นจะได้เงินกี่บาท ต้องบอกก่อนว่าหนักมากๆ นี่นะทุกคน เหรียญจากกระปุกที่เราแคะเมื่อสักครู่นี้คือฝุ่นมันก็เยอะมากอ่ะแล้วดูลูกสาวตอนนี้คือจะเอาถุงไปแล้ว เอาไว้ก่อน โอเคทุกคนเราจะเบรกไว้แป๊บหนึ่งเพราะว่าเราจะไปทำกับข้าวให้ลูกสาวเราทานนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะอันนี้ที่นับอยู่ณตรงนี้เนาะก็คือจากเจ้าควายตัวนั้นที่เราให้ดูไปนะคะยอดทั้งหมดก็คือ สามพันห้าสิบสาม บาทนะคะเดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้ใส่ถุงแล้วเราก็จะแคะตัวถัดไปนะคะแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราจะแคะน้องหมูตัวนี้ตัวนี้ ปึ๊บ ทุกคนตอนนี้ก็คือเรานับจำนวนของน้องหมูไปแล้วนะคะ หมูเมื่อกี้ได้ไป สองพัน กับ สี่ บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะเก็บตรงนี้นะ แล้วก็เราจะแคะตัวถัดไปนั่นก็คือเจ้าเต่าตัวนี้ โอเคค่ะ รวมน้องเต่าได้ทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะจ๊ะ เลิศมาก อันนี้น้องเต่านะคะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ตรงนี้ใส่ถุงนะคะ แล้วก็จะแคะตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วสักที นั่นก็คือคุณยีราฟนะคะ เอาละค่ะทุกคน ถึงเวลาที่เราจะแคะตัวสุดท้ายเสียทีนะจ๊ะ เวลาที่เรารอคอยนะ เจอยีราฟคอยาวของเรา ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่เราบอกยีราฟไปก่อนเพราะมันคอยาวนะจ๊ะ โอเคตัวสุดท้ายแล้ว ต้องมีผู้ช่วยเพราะว่ามันหนักมาก เหรอคะ น้องมิ้วจะช่วยแม่เหรอลูก น้องจะช่วยแม่เหรอลูก เหรอ อ่ะโอเคสรุปว่าเจ้ายีราฟนะคะได้ไป ห้าพันสองร้อยสิบเก้า บาทนะคะ โอเค
ไม่ใช่มัน
สรุปรวมสองหมื่น ยี่สิบหกบาท ทุกคนดีใจจังเลย เงินทั้งหมดนี้ไม่ได้ใช้เองนะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวของเรานี่ก็คือน้องมิว นะคะ โอเค เงินทั้งหมดนี้ของพวกเรานะคะ เราเก็บมาเอ่อร่วมสองปีสองปีกว่าได้เนาะก็คือเริ่มหยอดออมสินกันมาเนี่ยตั้งแต่ ยังไม่ท้องยังไม่มีลูกเลย ซึ่งตอนนี้ลูกก็คือเก้าเดือนแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าพวกเราคือค่อยๆเก็บกันจริงๆเนาะเพราะว่าไม่มีแบงค์ที่แบบว่าหักเก็บอะ ทุกคนก็คือจะเป็นเหรียญทั้งนั้นเลยเป็นเหรียญเหรียญเหรียญจริงๆนะคะ ก็จะมีแบงค์ที่แบบว่าอยากหยอดเฉยๆอะนะแค่นี้เองร้อยสี่สิบบาทแบบเก่าๆอะนะทุกคนโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Happy Song ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะทุกคนปวดหลังมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย